เครื่องมือที่ 9 เกมแห่งความร่ำรวยหรือมั่งคั่ง The Secret of Money เครื่องมือนี้มีไว้เพื่อฝึกฝนและขยายมโนภาพหรือจินตนาการของเรา เครื่องมือนี้จะทำให้คุณได้ฝึกคิดถึงสิ่งที่คุณอยากได้ในทุกๆวัน ทำให้คุณส่งคลื่นความถี่ใหม่ๆ ออกไปทุกวัน คุณจะได้เปลี่ยนจุดดึงดูดใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต มันเป็นการฝึกใช้เงิน ให้คุณอินกับความรวย คุณจะสนุกกับการใช้เงิน และคิดว่าวันนี้ฉันจะเอาเงินไปซื้ออะไรดี เมื่อวานฉันซื้อสิ่งนี้แล้ว แล้ววันนี้ฉันอยากได้อะไร ฉันจะซื้ออะไร มันจะทำให้คุณคิดถึงสิ่งที่ต้องการตลอดเวลา วิธีการก็คือ ให้คุณโหลดแอปที่ชื่อว่า The Secret of Money ของ Rhonda Byrne บอกไว้ก่อนนะคะว่า แอปนี้บางทีอาจจะมีค่าใช้จ่าย แต่ครูบุ้งจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ ไม่น่าจะเกิน 100 บาท หรือตอนนี้เขาให้ใช้ฟรีหรือเปล่า คุณต้องไปดูเองค่ะ เพราะครูบุ้งโหลดมานานแล้ว แต่เราโหลดครั้งเดียวเราก็ใช้ได้ตลอดนะคะ หน้าตาของแอปจะเหมือนรูปที่ครูบุ้งแทรกไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ เวลาที่เราโหลดมาเล่น วันแรกเขาก็จะมีการฝากเงินมาให้เราจำนวนหนึ่ง เริ่มต้นที่ 10,000 บาท แล้วแอปก็จะบังคับให้เราใช้เงินให้หมดทั้ง 10,000 บาทในวันเดียว แต่ถ้าคุณใช้ไม่หมด วันต่อไปคุณก็จะไม่ได้เงิน แต่ถ้าคุณใช้เงินจนหมด วันถัดไปเงินก็จะถูกโอนเข้ามาอีก จาก 10,000 ก็จะเพิ่มเป็น 20,000 บาท เงินจะเข้ามาเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน เพื่อให้เราเอาไปซื้อของที่เราอยากได้ เขาจะมีที่ให้เราพิมพ์ว่าเราเอาไปใช้อะไรบ้าง และหลังจากที่เราใช้เงินหมด เขาก็จะมี affirmation หรือคำพูดเกี่ยวกับความมั่งคั่งร่ำรวยให้เราอ่าน ตอนที่เราใช้เงินหมดไปแล้ว เงินที่เราได้มา มันจะมากขึ้นทุกวัน จาก 10,000 เพิ่มไปจนถึง 400,000 บาท แล้วคุณคิดดูว่าวันหนึ่งถ้าคุณมีรายได้ 400,000 บาท คุณจะเอาเงินไปทำอะไร มันเป็นการฝึกที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ เพราะคุณจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่า วันนี้คุณจะเอาเงินไปทำอะไร คุณจะใช้ซื้ออะไร พอคุณฝึกไปเรื่อยๆ คุณก็จะมีจินตนาการเกี่ยวกับความมั่งคั่งมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน เพราะคุณต้องใช้มันให้หมด ไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่ได้เงินอีก มันเป็นแอปที่เขาฝึกให้เราขยายจินตนาการ และเราก็จะได้รู้ว่าถ้าเรามีเงินเยอะๆ เราจะใช้ชีวิตแบบไหน ครูบุ้งว่ามันเป็นการฝึกที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ พอคุณฝึกไปเรื่อยๆ คุณจะรู้ว่าคุณใช้เงินไปหลายล้านบาทเลยทีเดียว คุณจะรู้สึกว่าคุณโคตรรวยเลย คุณจะซื้อจนไม่รู้จะซื้ออะไรดี คุณจะสนุกกับการใช้เงิน และมันก็ใช้จ่ายได้ง่ายๆ แบบที่คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะด้วย และสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือ จักรวาลแยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง อะไรคือจินตนาการ ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบคนรวย คุณมีความสุข สนุกสนาน จักรวาลก็จะรู้ว่าคุณชอบแบบนี้ เขาก็จะส่งเหตุการณ์แบบนี้มาให้คุณอีก มากขึ้น มากขึ้น คุณจะรู้สึกดีมากๆ เมื่อคุณรู้ว่าพรุ่งนี้ฉันก็จะได้เงินอีก และมันก็จะมากขึ้นทุกวันทุกวัน ลองไปโหลดมาเล่นดูนะคะ ครูบุ้งลองแล้ว มันเจ๋งมากๆ มันทำให้เราไม่คิดถึงความขาดแคลนเลย แต่เราจะคิดถึงแต่ความมั่งคั่ง และสิ่งที่เราอยากได้ คุณจะอยู่ในพลังงานบวกง่ายมากๆ และคุณจะวิตกกังวลน้อยลง จนมันไม่เกิดขึ้นเลย แต่ถ้าใครคิดว่าไม่เอาหรอกถ้ามันต้องเสียเงิน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ครูบุ้งแค่เอามาแนะนำ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับแอปนี้เลย แต่ถ้าใครอยากฝึกความมั่งคั่ง ก็ลองดู ไม่เสียหาย เราจะได้ประโยชน์มากกว่าคำว่าไม่คุ้ม เพราะทุกการฝึกของเรา มันคือชีวิตที่เราเลือกที่จะเดินไป บนเส้นทางของความสำเร็จและมั่งคั่งที่ใครๆก็อยากได้ แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร คุณก็ใช้เครื่องมืออื่นได้ เครื่องมือที่ไม่ต้องลงทุนอะไร เพราะครูบุ้งก็ให้ไปตั้งหลายเครื่องมือแล้ว คุณเลือกไปใช้ได้ตามความต้องการ หรือตามจริตของคุณได้เลย ครูบุ้งเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ